กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งในเรื่องผมมียีนระดับเทพเจ้าในตอนที่ สิบห้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พี่สี่พี่สี่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปสิคะเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉันเอง มีชื่อว่าหานเซิน หวัดดีครับ คนอย่างแกน่ะ ไม่สมควรมาเป็นเพื่อนกับน้องฉัน ใส่หัวไปไอ้ขยะ อย่ามาก่อแก่เธออีกไม่อย่างนั้นแกจะต้องเสียใจแน่ พี่สี่ แกพูดถึงฉันงั้นเหรอเคยแว่นแตกเปล่า โห ดูเหมือนว่าแกจะยังไม่เจียมกะลาหัวสินะ งั้นก็ต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้ว วิชาปีศาจหลอกหลอนเป็นวิชาที่ร้ายกาจที่สุดในด้านการต่อสู้ระยะประชิดแม้แต่ฉินส่วนเองก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ฉันแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลยแกคิดว่าตัวเองเป็นใครกันวะ ฮะ โอ้ยกูแตก อ๋อเหี้ยเอ้ยหน้าแตกหมอไปรับเย็บแล้วกู ว้ายพี่ซีพี่เซินหยุดนะ เฮ้ยไอเด็กเปรต ไม่ต้องห่วงหรอกนะพี่สี่ของเธอน่ะหนังเหนียวกว่าที่เธอคิดนะ เขาไม่บาดเจ็บด้วยอะไรง่ายๆแค่นี้หรอกฉันแค่ให้ของขวัญการพบกันครั้งแรกของเราน่ะมันเป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายน่ะเขาเรียกว่าการทำความรู้จักแบบลูกผู้ชาย เหรอคะ นี่ก็ดึกแล้วฉันขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะซิลซี่ ถ้ามีเวลาแล้วก็มานั่งกินข้าวด้วยกันหน่อยล่ะ พี่เซินอย่างนั้นเหรอแม่งกระทืบกูแล้วจากไปน่าสนใจจริงๆน่าสนใจจริงๆหานเซินใช่ไหมชื่อของเจ้านั่นน่ะ พี่สี่พี่ไปกวนตีนเขาก่อนอย่าไปแค้นเคืองอะไรพี่เซินเลยนะเขาไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้หรอกนะพี่ ไม่ได้ตั้งใจแต่จัดกูเต็มแรงเลยนะไอ้เวรเฮ้ยแค้นเคืองอะไรกันเล่าทำไมฉันต้องแค้นด้วยล่ะ ไอ้หมอนั่นน่ะอุตส่าห์แจกของขวัญให้ทั้งทีต้องตอบแทนกลับไปดีๆสิ เสี่ยวเหมยอีกไม่กี่วันข้างหน้าเชิญเขาเข้ามากินข้าวในบ้านเราหน่อยสิ ฮะ แดกตีนจนหลอนแล้วเหรอ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาฉันไม่ค่อยได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปในหุบเขาเพื่อล่าสัตว์อสูรออกมาเลย ก็เลยไม่ค่อยได้หาเงินช่วงนี้ตังค์ไม่มี มาลองหางานทำในกระทู้หน่อยดีกว่าแฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เว็บไซต์ของทางการของรัฐบาล แต่ก็มีคนมารับสมัครและแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพียบ มีคนมาลงประกาศไว้เยอะเลยเอ๊ะกระทู้ของนายน้อยหลิน หลินเป่ยเฟิง ใช้ชื่อจริงลงทะเบียนซะด้วยแฮะ เขาต้องการจะซื้อวิญญาณอสูรและเนื้อสดๆของอสูรระดับกายพันธุ์ ให้ราคาค่อนข้างสูงเลยด้วย แต่ช่วงนี้น่ะของพวกนี้เป็นสินค้าที่หายากเอามาก การจะได้มันมาคงต้องลำบากเอาการ โอ้มีกระทู้ของคนไทยด้วยนี่นะ กำลังตามหารับสมัครบอดี้การ์ดให้ค่าจ้างสูง คุณสมบัติที่ต้องการมีเพียงแค่สามารถจัดการอสูรระดับโบราณสิบตัวพร้อมกันได้ ในเมื่องานง่ายขนาดนี้ จะรออะไรล่ะ รีบสมัครเลยจะดีกว่า ถึงแม้ว่าการจะต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กคอยปกป้องเจ้าพวกไก่อ่อนนี่ จะน่ารำคาญไปหน่อยก็เถอะ แต่ได้ค่าแรงตั้งวันละพันดอลลาร์ เซ็นสัญญาครึ่งเดือนก็ได้เงินมาตั้งหมื่นห้าดอลลาร์แล้ว โคตรจะคุ้มค่าเลยนี่นะ ขั้นต่อไปก็ต้องหาอุปกรณ์และอาวุธที่เหมาะสมในการเป็นบอดี้การ์ด ครั้งก่อนหอกเขี้ยวพระจันทร์ของฉันโดนเจ้าซิลหลงหยานทำลายไปแล้ว น่าเสียดายจริงๆ นี่มันคันธนูจากซีรีส์ Black Vader และซีรีส์ Saber โอ้พระเจ้าช่วยไม่นึกเลยว่าจะเจอของดีๆแบบนี้ ชุดเซตธนูมีพลังทำลายล้างสูงมาก ราคาในตลาดขั้นต่ำก็เจ็ดล้านแล้ว กระทู้นี่เหมือนเพิ่งจะตั้งขึ้นมาใหม่เมื่อไม่นานมานี้เอง ไม่มีใครมาซื้อเลยหรือไงนะ ว่าแล้วเชียวเจ้าธนูซีรีส์ Black Vader เจ้านี่มีชื่อว่า Apocalypse ระยะยิง แปดร้อย เมตร และมันสามารถใช้เจาะเกราะเหล็กในระยะ สามร้อย เมตรได้อย่างง่ายดาย ต้องมีค่าความแข็งแกร่งร่างกายถึง เจ็ดจุดศูนย์ ซึ่งคนที่จะมีค่าความแข็งแกร่งระดับนี้ได้ต้องเป็นคนที่มี Geno Point ระดับกลายพันธุ์เต็มแล้วเท่านั้น หากอยากใช้ได้ดีและยิงได้ต่อเนื่อง ผู้ใช้จะต้องมีค่าความแข็งแกร่งระดับ แปดจุดศูนย์ ขึ้นไป ขนาดฉันมีวิชากายหยกช่วยเพิ่มค่าความแข็งแกร่งติดตัวแล้ว ค่าสถานะยังเกือบไม่ถึงแปดด้วยซ้ำ ดีนะที่ยังพอฝึกฝนร่างกายมาบ้างก่อนหน้านี้น่ะ แต่ตอนนี้เหลือกระตังแค่ล้านเดียวเท่านั้น ถ้าขอซื้อราคานี้แล้วก็คนขายจะยอมขายไหมนะ ไม่ตอบกลับมาเลยแฮะ ยังไม่ตอบหรือว่ายังไม่ได้ออนไลน์กันแน่นะ หรือว่าเขาอาจจะไม่สนใจข้อเสนอของฉันแล้ว แต่ให้เป็นหนึ่งล้านราคาก็สมเหตุสมผลอยู่นะ ธนูนั่นน่ะน่าจะไม่ค่อยมีใครใช้มันได้นะ เพราะต้องการคุณสมบัติผู้ใช้ขั้นสูง ตื้อดึง โอ้ ใบเสนอซื้อได้รับการยืนยันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า โชคดีจริงๆเลยตัวฉันได้ของดีมาในราคาย่อมเยาแบบนี้ รบกวนช่วยเซ็นชื่อยืนยันด้วยครับว่าได้รับของแล้ว เครเครเคร เอาละมาลองใช้ดูหน่อยดีกว่า เมื่อธนูนี่อยู่ในมือฉัน โลกทั้งใบก็อยู่ในกำมือของฉันแล้ว ฉันไม่ต้องเสี่ยงอันตรายอีกต่อไป ครั้งหน้าฉันจะแย่งอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์มาจากเจ้าเฉินเทียนซื่อให้ได้อีกรอบเลย ฮ่าฮ่าฮ่า สามวันต่อมา ฉันได้ทำการซื้อลูกธนูสายฟ้า ยี่สิบ ดอก แล้วก็ลูกธนูดาวตกอีก ห้าสิบ ดอก รวมกับธนูเอาลอยแบบดั้งเดิมอีก หก ลูก เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว โอ้โห มีคนรับงานแบบฉันเยอะเหมือนกันนี่นา ฉันคิดว่ามีแค่ฉันคนเดียวซะอีก เอาจริงดิ ถ้ารู้ว่าคนจะเยอะขนาดนี้ไม่มาตั้งแต่แรกดีกว่าแฮะ เฮ้ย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  ไอ้นักทะลวงขี้ก็มาที่นี่ด้วยว่ะ ทำเป็นแบกธนูมาด้วยเว้ย อย่างเท่หล่อเฟี้ยวเลยว่ะเพื่อน สภาพอย่างแกนะปกป้องตัวเองยังไม่ได้เลยแต่จะมาเสนอหน้าคุ้มกันคุณชายอ่ะนะ ฉันว่าคุณชายมากกว่าที่ต้องเป็นฝ่ายคุ้มกันแกนะ ใช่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  ก็ขอทำการตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
In the world that we made, I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change. Holding on memories never change. Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea.